สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องนะฮะหวยเด็ดจัดไปทุกทุกท่านกันเลยนะครับก็อ่ะหลายๆท่านนะครับถามในสูตรนี้กันเข้ามานะครับถามในสูตรนี้กันเข้ามาก่อนก็เพื่อว่านะครับมันจะไม่ได้ต้องไปตรงกันกับเลขดังนะครับนั่นแหละนะครับเนาะก็นะครับสูตรนี้ก็ลงให้ไปหลายวันแล้วนะครับเนาะโดยเฉพาะในสูตรนี้นะครับอืมเนี่ย ไม่กี่คู่เองนะครับสูตรนี้ เนี่ย เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะฮะเพราะว่าลงให้หลายวันแล้วนะครับก็เป็นสูตรลงมา สี่ ห้า หก งวดนะครับไปพลาดในงวดที่แล้วนะครับงวดก่อนก็เข้านะสูตรนี้เป็นสูตรเดิมนะฮะมีแค่หกคู่เท่านั้นจับได้ทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับเนาะนะนะครับก็ตามสูตรนี้กันก่อนเลยนะครับเนาะกลัวว่าจะมันจะไปตรงกันกับเลขดังนะครับเนาะอ่ะมาตามกันก่อนเลยนะฮะแล้วก็ซึ่งในงวดที่แล้วนี่สูตรนี้นี่ก็ลงเป็นงวดแรกนะครับสูตรสามตัวนะครับสูตรสามตัวบนนะครับสี่งวดติดนะฮะลงเป็นงวดแรกเนี่ย ศูนย์เก้าเจ็ดเนาะเสียดายนะฮะเนาะแต้มเดียวเองนะครับอืมเกือบไปแล้วนะครับเนาะสามตัวนะครับนี่แหละสูตรลงงวดแรกใช่ว่าจะหลุดนะครับมันก็มีโอกาสที่จะเข้าก็มีแล้วแต่บางงวดนะครับอ่ะเดี๋ยวตามกันต่อนะครับแล้วก็ในสูตรเนี่ย สูตรหลักสิบล่างเนี่ยมาอีกแล้วนะครับเนาะ สูตรหลักสิบล่างสองสูตรเนี่ยนะครับมักจะไปจับกันนะครับเป็นในสองตัวนะครับไม่บนก็ล่างนะครับแต่ก็หลังๆนี่มาออกในล่างนะครับเนี่ยเนี่ยอ่าไปไปออกในบนนะฮะงวดก่อนอีกเก้าแปดเนี่ยไปออกล่างนะครับ แปดห้าเนี่ย เนาะแล้วล่าสุดนี้ก็อ่ะสูตรนี้ สูตรนี้ก็หลักสิบเนาะอ่ะแสดงว่าสูตรนี้มาในหลักสิบนะฮะหลักสิบงวดก่อนไปหน่วยรอบนี้ก็มาในหลักสิบนะฮะมีก็เนาะ <laughs> แต่ไปเข้าบนนะฮะเนาะ อ่ะเดี๋ยวได้ตามต่อนะครับเนาะสำหรับในที่ทั้งนะครับสูตรนี้ส่วนสรุปหวยวันพุธนี่หวยวันพุธนี่ก็ถือว่านะครับเข้าในหกหนึ่งนะครับเนาะ มีหนึ่งนะมีหนึ่งจริงๆด้วยนะครับหนึ่งคู่กันกับเลขคู่นะครับหนึ่งสี่หนึ่งแปดออกไปแล้วนะครับเหลือหนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งศูนย์นะครับที่คู่กันกับเลขคู่เพราะว่าหวยวันพุธเนี่ยนะครับก็มีออกสองพุธเท่านั้นในปีนี้ก็เหลืออีกงวดหนึ่งก็คือวันพุธที่สิบตุลาคมนะเดี๋ยวยังไงมาดูต่อนะครับพุธที่สิบนี่ก็คงต้องเป็นห้ากับหกเนาะเดี๋ยวมาดูต่อนะฮะสำหรับในหวยวันพุธซึ่งสูตรสามตัวนั่นแหละนะครับสูตรสามตัวก็ที่ทำไปนี่มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูตรนะครับที่เป็นสูตรเลขชุดนะฮะเนาะเนี่ยมีอยู่สี่ชุดนะครับ นี่แหละมีอยู่สี่สูตรนะฮะเนี่ยหลายๆสูตรนะครับก็ให้ตัดชนกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหกหนึ่งหรือเจ็ดหนึ่งเนี่ยหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนี่ยนะครับเนี่ยหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนี่ย เนาะโดยเฉพาะนะครับในสามสูตรเนี่ยนะครับให้หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งมาทั้งสามสูตรเลยนะครับโดยเฉพาะหลักหน่วยเนี่ยนะครับเนาะหลักหน่วยเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเหมือนกันเลยนะฮะทั้งสามสูตรนี้ เออนะครับเนาะ แล้วก็มีเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าด้วยอ่าอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ แต่ในสูตรเนี้ยถึงมันไม่เข้าเนี่ยมันหลักร้อยมันจะมาตัวเด่นนะครับสักตัวหนึ่งเนาะอ่างวดก่อนก็หลักร้อยก็มาในตัวเด่นนะครับเนี่ยสูตรนี้เอาหลักร้อยมาเป็นตัวเด่นนะครับ อืมนะเดี๋ยวได้ตามมันต่อนะครับก็สูตรเก่าๆที่เคยทำ อ่านะครับก็มีสูตรสูตรสูตรนี้เนาะอ่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะฮะสูตรสิบเก้าปี สูตรนี้สงสัยจะเอาเป็นเลขดับแล้วเนาะเหมือนกับสูตรรวยไปดี ดับล่างนะครับดับหกนะหนึ่งนี่มาเต็มๆเลยนะฮะนั่นแหละนะครับแล้วถ้ามันจะหลุดก็หลุดหลักสิบนะฮะสูตรล่างนั่นแหละสูตรนี้งวดที่แล้วหลุดมางวดสองงวดงวดนี้ก็มาล่างนะครับเป็นสูตรล่างนะสูตรนี้หกหนึ่งหนึ่งหก นะครับเนาะอ่ะก็สูตรลับก็ใกล้เคียงนะฮะเจ็ดหนึ่งมาหกหนึ่ง สูตรนี้นะครับคลิปนี้ก็มาดูในสูตรนี้กันก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวจะไปตรงกันกับเลขดังซะก่อนนะครับก็จะเป็นในสูตรหกชุดนะฮะหกชุดสูตรนี้อ่าก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปนะครับเนาะก็ว่ากันไปตามแล้วแต่บางงวดนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในเก้าเจ็ดเก้านะครับหกหนึ่งอืมออกออกตรงเลขดังด้วยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับก็ออกไปในที่ในบนนะครับในงวดนี้ไปในที่ในบนก็จะเป็นในที่ใน เจ็ดเก้านะครับเก้าเจ็ดเนาะอ่านี่แหละ ลงมาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับอ่าวันที่หนึ่งนะพฤศจิกนะครับลงมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกลงมาหกงวดนี่หลุดไปสักสองงวดนะครับหลุดงวดแรกนะกับหลุดงวดนี้อ่าก็ถือว่าสถิติโอเคอยู่นะครับ มาดูในงวดล่าสุดนะครับสำหรับในที่วันที่หนึ่งนะครับกุมภาพันธ์นะว่าจะได้นะครับในที่ในสองตัวนะครับบนล่างเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับรีบไปหาซื้อก่อนจะไปตรงกันกับเลขดังอีกนะครับเนาะเหมือนในงวดนี้นะฮะก็เราก็จะนำผลนะครับในงวดที่แล้วนะครับเนาะอืมผลในงวดที่แล้วเลขออกสวยอยู่นะครับเนาะอ่านะครับผลงวดที่แล้วก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเก้านะครับแล้วก็หกหนึ่งนะ หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้า หกหนึ่งนะครับแล้วก็จะนำนะครับก็คือนำในหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นนี้จะคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับ แล้วก็หลักร้อยนะครับคูณด้วยเลขคงที่แปดนะฮะ ก็สองหลักแค่นี้เลยนะครับเนาะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับเก้า แปดเป็นเจ็ดสิบสองนะครับ ศูนย์บวกสองนี่ก็จะได้ในที่ในสองนะฮะ สูตรบอกเพิ่มแต้มนะครับเพิ่มไปก็จะได้สามแค่นี้เลยนะฮะสำหรับในที่ในหลักสิบนะฮะอ่ะถูกหรือเปล่าอ่ะเจ็ด แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองโอเคนะฮะเพิ่มไปสองกับสามในหลักหน่วยนะครับเราจะนำในที่ในหลักร้อยนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้าหลักหน่วยบนคูณห้า สิบล่างคูณห้านะครับแล้วก็หน่วยล่างคูณสาม แล้วก็ห้านะครับ เก้าเก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะฮะเก้าห้าเป็นสี่สิบห้านะครับหกห้าเป็นสามสิบนะครับห้าหก สามสิบนะหนึ่งสามได้สาม นะครับหนึ่งห้าก็จะเป็นห้า จับบวกห้าตัดห้าไปก่อนเลยนะครับก็จะเป็นในที่หนึ่งบวกกันกับสาม หนึ่งบวกกับสามก็จะได้สี่นะครับ เพิ่มแต้มไปสี่ ห้า หกอ่ะนี่แหละนะครับ รีบไปหาซื้อนะครับหาจับหาจองสลากกันได้นะครับก่อนที่จะไปตรงกันกับเลขดังนะครับในหลักสิบก็จะเป็นในที่ในสองแล้วก็สามหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ในสี่นะครับห้า แล้วก็หกนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับถ้าถามผมชอบตัวไหนสามห้าเลยนะฮะสามห้าหรือสามหกนะครับสองห้าหรือสองหกนะฮะถ้าชอบคู่เดียวสามห้าอ่ะเลขใกล้ตัวนะฮะเลขรถนั่นแหละนะครับบางทีก็เป็นเลขใกล้ตัวนี่แหละนะครับที่จะมาออกนะครับเนาะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับหรือจะลองลองไปนะครับไปดูกับในหลักสิบนะครับเนาะนี่ในหลักสิบเนี่ย เพราะว่าถ้าถ้าถ้าหลักสิบเนี่ยมันชนกันมันมันมักจะมานะครับ งวดก่อนแปดห้า แปดห้า แปดเก้า แปดห้านี่แปดห้างวดนี้ก็มามันก็ชนกันลองดูหลักสิบด้วยไหมครับ อ่าลองดูหลักสิบด้วยนะครับเนาะเพราะว่ามันคำนวณไม่ยากนะครับ หลักสิบอ่าเอาผลในงวดที่แล้วนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมก็จะไปหาซื้อกดซื้อนะครับไว้เลยนะฮะกดซื้อเป๋าตังไว้เลยนะครับเนาะ เดี๋ยวสิตรงกันกับเลขดังก่อนห้า เก้า เจ็ด เก้า หก หนึ่งอ่ะสูตรนี้ก็คือนะครับนำในหลักร้อยนะครับดึงลงมาเลยก็คือเก้า หลักสิบบนคูณห้าหน่วยบนคูณสอง สิบล่างคูณห้าหน่วยล่างคูณห้า เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้านะครับเก้า สองเป็นสิบแปด หก ห้า สามสิบ หนึ่ง ห้าได้ห้านะครับ จับห้าบวกห้าเป็นสิบก็จะเป็นเก้าบวกกันกับแปด เก้าบวกกับแปดนะครับเป็นสิบเจ็ดสูตรบอกให้ลดแต้มนะครับลดก็จะเป็นในเจ็ด หก ห้า นี่แหละครับก็จะได้นะครับในที่เจ็ด หก ห้านะครับสลับในสูตรนี้ เจ็ด หก ห้า ห้า หก เจ็ด อ่านะครับงวดที่แล้วก็อืม เก้า เจ็ด เก้า หก หนึ่งอืมงวดที่แล้วหลักสิบมานะครับสูตรนี้หลักสิบล่าง ต่อไปนะครับในหลักสิบอีกสูตรหนึ่งนะครับหลักสิบอีกสูตรหนึ่งก็งวดที่แล้วนะฮะก็จะเป็นในที่ เก้า เจ็ด เก้า หก หนึ่ง อืมสูตรนี้ไม่มานะครับแต่ไปบนนะครับสูตรนี้เหมือนเดิมเลยนะครับคำนวณก็ง่ายๆนะครับ หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด เก้า หก หนึ่งนะครับก็จะนำนะครับก็คือนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่ห้า หลักหมื่นก็จะคูณห้าหลักสิบบนคูณสามหน่วยบนคูณเก้านะครับแค่นี้เลยนะฮะอ่าก็จะเป็นหนึ่ง ห้าได้ห้า ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ สาม เจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับเก้า เก้า แปด สิบเอ็ดนะฮะจับบวกกันห้าบวกกันกับศูนย์นะครับได้ห้า ห้าบวกกันกับหนึ่งได้หกนะหกบวกกับหนึ่งนี่ก็จะเป็นในที่ในเจ็ด เพิ่มแต้มเจ็ด แปด เก้านะครับ มาแต้มสูงๆแล้วนะครับเจ็ด แปด เก้านะครับ เจ็ด แปด เก้าในสูตรนี้นะครับ อ่าถ้าสองสูตรนะครับจับมาชนกันนะครับจับมา อ่ะเดี๋ยวลองซื้อไปดูนะครับ อ่ะเจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด ห้า แปด เจ็ดเนี่ยเก้า หก ห้า เก้า หก เก้า เจ็ดเนี่ย นะนะครับเพราะว่างวดที่แล้วก็ มาสองตัวเนาะเก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้านะครับงวดก่อนก็แปด เก้าเนี่ยมันมักมาจับคู่ครั้งก่อนก็แปด ห้านะครับแต่มันก็ใกล้เคียงกันกับในสูตรนี้ก็คือมีมีในที่ในเด่นเด่นห้าเด่นหกนะครับ นี่ห้ากับหกนะหรือเอาชุดห้ากับหกนี่ เนาะอ่ะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับยังไงก็ขอให้ทุกทุกท่านนะครับโชคดีแล้วกันนะครับเดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับก็จะมาจับมาชนกันนะครับในสูตรสามตัวนะครับเนาะสูตรสามตัวนะครับในทุกๆสูตรเลยนะครับที่มีนะครับเนาะอ่าสูตรสามตัวสี่ชุดนะครับเผื่อมันจะชนกันนะครับเหมือนในงวดที่แล้วนะครับทั้งทั้งห้าสูตรนะครับเนาะอ่าเนี่ย เนาะเนี่ย ถ้าจับดูแบบนี้มีหก หนึ่งด้วยเนาะในสูตรใหม่อันนี้ลงงวดแรกนะครับลงงวดแรกนี่ ลงงวดแรกก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูตรนะฮะที่เป็นสี่ชุด อ่ะใครอยากได้ก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับขอให้ทุกทุกท่านโชคดีแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ